สวัสดีครับเพื่อนๆที่สนใจในตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีตู้เชื่อม kende Top 275 NK นะครับผม จะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบ Anti stick ตัดไฟเมื่อลวดติดชิ้นงานครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ตู้เชื่อม kende ตู้นี้เล็กมากครับ ขนาดคืบมือเดียวครับ กระแสไฟจริงที่เขาเคลมไว้ข้างตู้ก็คือ 140 แอมป์ครับผม แต่จากที่ผมลองเช็คดูโดยคลิปแอมป์ตัวนี้แล้วออกมาประมาณ 130 แอมป์ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากผมเปิดเรามาดูระบบการทำงานของ Anti stick ก่อนแล้วกันนะครับผม ผมจะเปิดไฟไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมครึ่งหนึ่งเราจะมาดูที่คลิปแอมป์ว่ากระแสไฟจริงนั้นออกมาเท่าไหร่ครับผมครึ่งหนึ่งนะครับ โดยการจับ short circuit เลยเหมือนเราจี้ลวดเชื่อมเลยครับผม โดยผมเอาเหล็กมาคีบไว้ที่หัวเชื่อมด้านบวก แล้วก็ด้านนี้เป็นกาว ผมก็จะจับมาช็อตกันเหมือนเราเชื่อมจริงครับผม แต่ในกรณีเหมือนเชื่อมจริงโดยธูปติด จะดูการทำงานของระบบ Anti stick ในการลดกระแสไฟลงนะครับ จะเหลือเท่าไหร่ พอผมเริ่มคีบสังเกตที่คลิปแอมนะครับผมว่ากระแสไฟที่เราปรับไว้ตรงกลาง กระแสไฟจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเริ่มนะครับผมเดี๋ยวนะครับโอเคนะครับ เริ่มนะครับ เตรียมตัวนะครับ 1 2 3 108 แอมป์ครับตอนนี้ Anti stick ทำงานแล้วครับ จาก 108 แอมป์ตัดลงมาเหลือ 51 แอมป์ครับผม โอเคครับ ปล่อย เนี่ยนะครับ เปิดไฟไว้ตรงกลางนะครับ เปิดไฟไว้ตรงกลาง เราดูนะครับ กระแสจริงออกมาได้เท่าไหร่นะครับ 1 2 3 111 แอมป์ครับผม ตัดแล้วเหลือ 54 แอมป์ครับ หลังจากที่ตัดก็จะเหลือ 50 แอมป์ 40 กว่าแอมป์นี่ก็คือว่าลวดก็จะไม่แดงแล้วก็สามารถบิดลวดออกได้ แล้วก็ตู้ก็ไม่พังครับผม ดูนะครับ ทีนี้ผมจะเปิดไฟสุดนะครับ เปิดไฟสุดเลย เปิดไฟสุดเลย สุดเลย ตู้นี้ก็น่าใช้ครับผม ไฟก็แรงดี แต่ความนิ่มของตู้ระหว่างการเชื่อมก็อาจจะไม่มากนักครับผม แต่กระแสไฟก็แรงพอใช้ได้ครับ เราดูนะครับ ตอนนี้ผมเปิดสุดเลยนะครับผม ระหว่างที่ผมคีบลวด สังเกตที่คลิปแอมป์ว่ากระแสสูงสุดจะขึ้นที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ และสักพักหนึ่งก็จะตัด drop ลงกระแสลงมานะครับผม เริ่มครับ 1 2 3 126 128 ครับผม ตัดลงมาแล้วครับ เหลือ 54 แอมป์ครับ โดยที่ผมยังไม่ได้ไปบิดปรับ volume เลยนะครับ แต่กระแสลดลงมาเหลือ 53 แอมป์ครับ โอเค ก็บิดลวดออกได้ง่ายๆครับ อีกทีนะครับ เปิดกระแสไว้สูงสุดครับผม ดูว่าตู้นี้เคลมไว้ที่ 140 แอมป์นะครับ แต่จริงๆไม่ถึงครับ เพราะว่าคลิปแอมป์มันแจ้งให้เราเห็นอยู่แล้วครับ ว่ากระแสจริงได้เท่าไหร่ครับผม ดูนะครับ 1 2 3 128 ครับ ตัดลงมาแล้วเหลือ 55 ครับผม ตอนนี้ Anti stick ทำงานแล้วครับ ตัดกระแสลงมาเหลือ 55 ครับผม ตู้นี้จากการที่ผมได้ทดลองเชื่อมจริง เริ่มแรกโดยที่ผมยังไม่ modify อะไรเลยนะครับผม ก็จะมีความรู้สึกได้ถึงการเชื่อมที่ไม่ค่อยนิ่มครับผม ไม่ค่อยนิ่มหลังจากเวลาเราเชื่อมไป พอเรายกหัวเชื่อมให้ระยะอาร์คห่าง แรงดันจะเพิ่ม แรงดันจะเพิ่มหมายถึงโวลต์จะเพิ่มครับ โวลต์จะเพิ่ม แต่มันเป็นเหมือนตัวเก็บประจุมันไม่ค่อยพอครับผม มันจะมีเสียงแบบวืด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 แล้วก็เชื่อมไม่ค่อยนิ่มครับ แล้วผมก็ได้ทำการเพิ่มตัวเก็บประจุเข้าไป 1,000 ไมโครฟาราดอีก 1 ลูก จากเดิมจะมี 680 1 ลูก ก็กลายเป็น 1,680 ไมโครฟาราด อาการนั้นก็หายไปครับ เวลาเราเชื่อม เวลาเราจี้ธูปเชื่อมปกติ เสียงก็จะนิ่มขึ้นครับ และเวลาเราเริ่มยกให้ระยะอาร์คห่าง มันจะเป็นกระแสไฟที่จะฟู่แรงขึ้น เพื่อจะส่งกำลังลวดเชื่อมให้มากขึ้นครับ ดีกว่าเดิมครับผม แต่ก็ยังไม่นิ่มเท่าที่ควรครับ ส่วน Arc Force จากที่ลองใช้ดูก็น่าจะมี built-in เข้ามาจากข้างในนะครับ เวลาเชื่อม ถ้าสมมติหัวเชื่อมเรากดต่ำลงไปปุ๊บ กระแสมันจะเพิ่มเลยครับ อย่างสมมติผมตั้งไว้ที่ 50 ประมาณ 50 นะครับ พอเรากดจี้ลวดเชื่อมเข้าไปติดชิ้นงานปุ๊บมันจะขึ้นมาถึงประมาณ 70 กว่า ส่วนพอเวลาเรายกกระแสก็จะตกลงมาครับ คือมันปรับระยะอาร์คให้เราถือว่าใช้ได้ครับ ตัวนี้ในราคาไม่แพงมาก น่าใช้ครับผม แต่ที่เราทดลองให้เห็นคราวนี้ก็คือทดลองการทำงานของระบบ Anti stick ครับ ผมจะลองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เปิดกระแสไฟไว้สูงสุดเลยครับเนี่ย เปิดกระแสไฟไว้สูงสุด แล้วผมจะลองคีบนะครับ ดูจากตัวเลขที่แคมมิเตอร์นะครับ ว่ากระแสสูงสุดทำได้เท่าไหร่นะครับ 1 2 3 130 129 ครับผม ตอนนี้ Anti stick ทำงานแล้วครับ ตัดลงมาเหลือ 55 ครับผม ก็ดีสำหรับเวลาธูปเชื่อมติด อุปกรณ์ภายในตู้ก็จะไม่เสียหาย แล้วก็ลวดเชื่อมก็จะไม่แดงไหม้ แล้วก็สามารถบิดลวดเชื่อมออกได้ง่ายครับผม เป็นตู้เล็กที่ใช้ได้ครับ ระดับ 120 130 ก็สามารถเชื่อมลวด 3.2 ได้อย่างสบายครับผม ผมได้มาในราคา 1,400 กว่าบาทครับ ก็อยากจะซื้อมาทดลองว่ามันเป็นยังไง แต่ความรู้สึกส่วนตัวก็เชื่อมไม่นิ่มเท่าที่ควรครับ แต่หลังจากเพิ่ม capacitor เข้าไปก็ดีขึ้นครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับ